สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะคะ กับช่องออนซอนโคกหนองนานะคะ วันนี้จะพาไปดูโคกหนองนาพื้นที่สองไร่นะคะ จังหวัดขอนแก่น อันดับแรกก็คือเราจะลงพื้นที่สำรวจนะคะ แล้วก็ออกแบบจากพื้นที่จริงนะคะ อันนี้คือพื้นที่จริงนะคะ แล้วก็แบบที่เราเริ่มออกก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนเริ่มงานเราก็จะมีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ หลังจากไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้แมคโครในการเดินสเกล ให้เป็นรูปปลาวาฬตัวน้อยๆ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นปลาวาฬและมีหัวใจอยู่ข้างๆนะคะ